แรงเวอร์ลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์โซโล่ซิงเกิล LALISA ดันหุ้น YG สูงสุดในรอบ 8 ปี เรียกว่าเหลือเวลาอีกแค่ 5 วันเท่านั้นก็จะถึงวันที่คนไทยทั้งประเทศรวมถึงแฟนคลับสายบลิงทั่วโลกเฝ้ารอคอยสำหรับกำหนดการปล่อยเพลงจากโซโล่เดี่ยวของลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์กับผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเธอในชีวิต LALISA ที่จะได้รับชมพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ 10 กันยายนเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาของประเทศเกาหลีหรือเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ต้นสังกัด YG Entertainment ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ออกมาเรียกน้ำย่อย เมื่อกลางดึกของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ทำให้ติดแฮชแท็ก #โซโล่ลลิสาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเรียบร้อยและลากยาวต่อเนื่องมาถึง 1 สัปดาห์ ก่อนที่จะตามมาด้วยคลิปทีเซอร์เปิดตัวที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียกับ new look ลิสาที่ดูเข้มแข็งดุดันมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งไปถึง 11 ล้านครั้งแล้ว ขณะที่ทีเซอร์ตัวต่อมาที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 1 กันยายนก็มียอดคนดูตามมาติดๆใกล้จะแตะถึง 5 ล้านวิวแล้ว พร้อมๆกับยอดผู้ติดตาม IG @lalisa_n ก็พุ่งสุดเพดานบิน ล่าสุดฟาดไป 58.4 ล้านคน ซึ่งจัดอยู่ในอันดับ 10 ในระดับโลก รวมไปถึงการเป็นศิลปินหญิงผู้ทรงอิทธิพลในแวดวงแฟชั่น โดยมีตำแหน่งการันตีเป็น Global Brand Ambassador ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ซีไลน์มากกว่า 1 แสนล้านบาท แต่นั่นก็ยังไม่นับรวมปรากฏการณ์ที่สำคัญเท่ากับการที่สาวไทยคนนี้สามารถดันให้หุ้นของ YG พุ่งขึ้นจนแตะระดับสูงสุดในรอบ 8 ปี ถึง 63,300 วอน อันถือเป็นสถิติที่สูงเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ตลอดระยะเวลา 10 ปีของ YG เลยทีเดียว